ซ้อนแผนล่า The New Girl เป็นนวนิยายสืบสวนสอบสวนสุดระทึกขวัญเต็มไปด้วยความตลกร้าย พล็อตหักมุม และเสน่ห์ของตัวละครที่ยากจะลืมเลือน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกเบรียล อัลลอน สายลับอิสราเอลมากฝีมือ ได้รับคำขอจากชายผู้กุมอนาคตตะวันออกกลางเอาไว้ ให้ช่วยตามหาลูกสาวที่ถูกลักพาตัวไป เดิมพันครั้งนี้มีมากกว่าแค่ชีวิตเด็กผู้บริสุทธิ์ ปฏิบัติการซ้อนแผนสุดพลิกแพลงที่สั่นสะเทือนถึงราชบัลลังก์ซาอุดิอาระเบียจึงเริ่มต้นขึ้น พร้อมแผนเหนือชั้นที่จะพลิกเกมการเมืองได้อย่างแยบยล ซ้อนแผนล่าเขียนโดย Daniel Silva นักเขียนมือรางวัลที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเขียนนวนิยายแนว thriller spy ที่ดีที่สุดของอเมริกาในยุคนี้ เจ้าของผลงานขายดีอันดับหนึ่งของ New York Times ที่ได้รับการแปลมาแล้วกว่า สามสิบ ภาษา ร่วมลุ้นภารกิจสุดระทึกกับเกเบรียล อัลลอนได้ใน The New Girl ซ้อนแผนล่า มีจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ